สวัสดีค่ะมาพบกับฟางในช่อง Mook Farn เชียงตุงนะคะ วันนี้เราจะไปที่บ้านเด็กกำพร้านะคะ ไปแจกของย้อนหลังวันคริสต์มาสนะคะ จริงๆคริสต์มาสเป็นเมื่อวานนะ แต่วันนี้เรามาทำย้อนหลัง
เมื่อวานคือติดธุระ
ใช่ มีคนเบี้ยวนะคะ จริงๆจะไปพรุ่งนี้มีคนเบี้ยวของเรา
อ๋อ ไปเมื่อวานสิ ไปพรุ่งนี้อะไรหรอก
อ๋อใช่จริงๆจะไปเมื่อวานเออ
อุ้ม
เอ้ยถ้างั้นขอไป ไปดูคนขับรถก่อนบ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของกันนะคะ
เอาตอนนี้ลงอ่ะ อ้าว ลงอ่ะ ลงอ่ะ
ซื้อของที่นี่ นี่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 
ทุกคนนี่นะคือไอที่ของที่เราจะไปแจกน้องๆหนูๆกันคือขนม ได้อม กันเราไปแจกขนมน้องๆกันไป
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะนี่ แต่ว่าน้องๆเขายังไม่ตื่นเราก็เลยจะไปที่อื่นก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้ โอเค เจอกันปะ
นี่นะทุกคนนี่คืออีกที่หนึ่งอันนี้เขาเป็นเด็กกำพร้า คือแบบเขาศึกษาเขาก็โตแล้วแหละแต่เขาก็เรียนเก่งบางคนก็เรียนเก่งเอ่อ
มาเลย
ที่เนี่ยคือจะเป็นเด็กวัยโตนิดนึงค่ะ โอ้โหอันนี้เขาห้ามจอดนะคะ ทุกคนคะนี่นะคะ คือน้องๆเขาเอ่อเราเอาขนมมาให้เขาแล้วเขายังอวยพรให้เราอีกนะทุกคน แต่ว่าเขาก็ขอพรให้เราโน่นนี่นั่นให้เราประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะ ใครที่อยากมาทำที่นี่ก็มาได้นะคะเอ่อชื่อมีว่า Sanctuary ค่ะ Sanctuary นะ อันนี้นี่เป็นลูกอ่อนวัยเรียนเขาที่เหนียวค่ะเอ่อปอมีปอแปนสะอกที่ไหนก็มาหลู่ไรค่ะเนาะอันนี้ในเซอร์กันหนาวอีกทางที่ไหนก็มาหลู่ไรค่ะ แบบว่ามาทำบุญในวันเกิดอะไรแบบนี้เอ่อเขามีอาหารเช้า กลางวันแล้วก็เย็นด้วยนะคะเอ่อมื้อหนึ่งอ่ะมื้อหนึ่งอ่ะสามหมื่นแจ๊สนะคะสามหมื่นถึงสามหมื่นห้าแจ๊สถ้าถ้าถ้าจะให้เขาทำให้นะคะ คนอ่ะมีสามสิบแปดคนนะคะทุกคน
ตอนนี้เราแวะมากินข้าวนะคะ ตอนนี้ สั่งเลย
นี่ค่ะ อันนี้ของมุกข้าวเส้นน้ำเจอ นี่
นี่คือของหวาน
อืม ฟางก็กินข้าวเส้นน้ำเจอ
หลังจากที่เรากินเออกินข้าวเสร็จเราก็จะ กลับมาที่เดิมนะคะ แสงสว่างมากแทบไม่เห็นหน้าเลย จะมาที่เดิมที่ที่ บ้านอะไรนะ
บ้านเด็กกำพร้า
อ๋อบ้านเด็กกำพร้า เด็กๆอ่ะ ใช่เมื่อกี้คือแบบ เออพวกเขาแบบเหมือนโตกันแล้วแต่อันนี้คือแบบเด็กมากนะคะ เด็กแบบเหมือนเด็กๆอะเด็ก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  เจอกันนะคะ
นี่นะคะทุกคนเราก็มาเอ่อมาแจกขนมให้เด็กๆเรียบร้อยแล้ว ภารกิจของเราสำเร็จ ไม่เรียกว่าภารกิจหรอกค่ะ มันคือแบบว่าความอิ่มบุญเออเราซาบซึ้งมาก น้องๆคือแบบว่าอวยพรให้เราแบบว่าร้องเป็นร้องเป็นเสียงเพลงอ่ะ คือเราอิ่มบุญอิ่มตื้นตันใจอ่ะ เอาจริงๆ คืออยากให้มาทำอะไรแบบนี้กันนะคะเอ่อถ้า ว่างๆหรือไม่ใช่ในเนื่องโอกาสอะไรก็ช่าง ถ้าว่า ไม่รู้จะทำอะไรก็มาเอาขนมเล็กๆน้อยๆก็ได้ เออน้องๆก็ดีใจแล้ว แค่ได้ขนมชิ้นหนึ่งเขาก็ดีใจแล้วค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
เราออกมาแล้วนะ คือแบบเมื่อกี้ตอนน้องเขาอวยพรให้เรา ถ่ายไม่ได้เขาไม่ให้ถ่ายเป็นวิดีโอก็เลยถ่ายรูปภาพไว้นี่ภาพจิ้ง จิ้งนี่นะคะรูปภาพ คุณมุกขับรถอยู่ เขามีสมาธินะคะ สมาธิการขับรถ ตอนนี้เรากำลังกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ
มันก็
อ่ะ จะปิดคลิปไหมคุณปิดหรือว่าฉันปิด
อีกสิ
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย